สวัสดีฮะ กับมิกับเฮียหนุ่มหนาเหมือนเดิมนะฮะ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการยิงปืน พวก Assault Rifle เนี่ยของ CS GO แบบเบื้องต้นนะฮะ ก็ปืนที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นปืน เอ็ม สี่ แบบเก็บเสียงนะฮะ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง แต่ว่าฝั่งตำรวจเนี่ยจะมี เอ็ม สี่ เอ สี่ อีกปืนหนึ่งด้วย ซึ่งปืน เอ็ม สี่ อันเนี้ยมันจะแตกต่างกันที่เอ่อกระสุนแล้วก็ความแม่นยำครับ ปืนนี้น่าจะแม่นยำกว่า แล้วกระสุนแต่แต่ข้อเสียของมันคือกระสุนมันจะน้อยกว่า เอ็ม สี่ เอ สี่ ฮะ แต่ว่าที่ให้แนะนำใช้ปืนนี้ก็เพราะว่ามันแม่นกว่าครับ แล้วแบบยังไงอะแบบมันชัวร์กว่า เออ อย่างนั้นแหละ ว่าว่าอย่างนั้นก็ได้ การยิง การยิงง่ายๆเลยนะ เนี่ยฮะ พยายามแท็บ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง กด A หรือ D ไว้หลบกระสุนของอีกฝั่งได้ครับ กด A D สมมติว่าเราเราโยกซ้ายใช่ไหมฮะ โยกซ้ายปุ๊บ อืม โยกซ้ายปุ๊บ แล้วก็เราต้องกด D อีกทีหนึ่งอะฮะ เพื่อให้ปืนมันนิ่ง คงคงเข้าใจกันใช่ไหมครับว่าไอ้เคาน์เตอร์เนี่ย มันไม่สามารถเดินไปยิงไปได้ มันต้องแบบให้ตัวเราเนี่ยอยู่กับที่แล้วค่อยยิงปืนฮะ พอทราบกันใช่ไหมครับผม ก็ปืนนี้ไม่มีอะไรมากครับ ระยะไกลเนี่ยให้เรากดแท็บ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ในที่นี้คือการคลิกเมาส์นะฮะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วส่วนแรงดีดมันเนี่ย แรงดีดของปืนนี้ ถ้าเราสเปรย์อะที่กำแพงดูนะฮะ เดี๋ยวใครใครดูคลิปนี้จบลองไปสเปรย์ดูก็ได้ครับ ดีดแรงดีดมันจะแบบขึ้นซ้ายนิดนึง แล้วก็ขวา แล้วก็ซ้ายครับ ทำไมทำไมถึงเราต้องรู้แรงดีดปืนนี้ครับ เพื่อเวลาเราสเปรย์ศัตรูระยะที่แบบใกล้จริงๆ แล้วศัตรูมาเกินหนึ่งคนขึ้นไป สองคนนะฮะ ง่ายๆ ประมาณสองคน เราจะทำการสเปรย์ครับ เพื่อเราจะเก็บสองคนนั้นไปเลย คงไม่มานั่งแบบแท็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 บหรอกนะฮะ ก็คือสเปรย์ง่ายๆเลยนะ เอาเป้าเล็งที่ศัตรูใช่ไหมครับ แล้วเรากดคลิกค้างไว้ กดลง กด แล้วก็เอามาลากขวานิดนึง ลากซ้าย แล้วก็ลากขวาครับ เพื่อเป็นการลากตรงข้ามแรงดีดปืนนะฮะ ทำให้กระสุนเนี่ยมันเกาะกลุ่มอยู่ตรงกลาง ส่วนระยะกลางเนี่ย เนี่ยระยะกลางแบบนี้ฮะ ก็สเปรย์ได้ครับผม แต่ว่าต้องเอาปะไอไอไอเป้าเนี่ยเล็งเล็งให้ถูกนะฮะ ถ้าเล็งไม่ถูกสเปรย์ไปนี่จบเลยฮะ เล็งถูกปุ๊บแล้วก็กดลงเลยครับ แล้วก็มีวิธีหนึ่งฮะที่ไม่ต้องสเปรย์ก็ได้ เป็นการประหยัดกระสุนดีเลยฮะ ก็คือเอาเป้าเนี่ยดักหัวไว้ รู้แน่รู้แน่นอนว่าศัตรูมันต้องมาทางนี้ฮะ เป้าดักหัวไว้ฮะ แล้วกด burst ครับผม การยิง burst เป็นการยิงยังไง การยิง สี่ถึงห้า นัดครับผม ยิงแบบกดค้างไว้ฮะ แล้วกะเอาว่ามันน่าจะลั่นออกประมาณ สี่ถึงห้า นัดแล้วฮะ กด กดไว้นะครับ กดปุ๊บ สี่ห้า นัดปุ๊บ กดเมาส์ลง แล้วก็ปล่อย กดเมาส์ลงแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยฮะ เขาเรียกว่าการ burst เป็นการประหยัดกระสุนที่ดีฮะ แต่ว่าต้องยิงโดนนะครับ <laughs> ไม่งั้นมันก็ไร้ประโยชน์เหมือนกัน เนี่ยครับ อันนี้สเปรย์ นี่ก็สเปรย์ครับผม เพราะว่ามันมันระยะใกล้แล้วแบบเรายิงได้แน่นอนนะฮะ ส่วนเทคนิค เนี่ยเราเราฉลับมองศัตรูครับ รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะ เนี่ยนะฮะ พอเรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนปุ๊บ เราออกไปเรายิงได้เลยครับ เป็นจุดหนึ่งของเคาน์เตอร์นะครับ ที่เราไม่ควรออกไปวัดกับคนอื่น ถ้าเราเผยตำแหน่งของเราแล้วเนี่ย แล้วศัตรูรู้ว่าเราอยู่ไหนเนี่ย ถ้าถ้าเป็นเป็นการเผชิญหน้าอย่างนั้นนะฮะ ไม่ใช่การแคมป์หรืออะไร ถ้าเราถ้าเราออกไปอีกทีเนี่ยศัตรูเขาดักเป้าที่หัวเราแล้วครับ ออกไปคือโบ๊ะตายแน่นอนฮะ ไม่ควรออกไปวัดนะครับ ควรจะเปลี่ยนตำแหน่งยิงทันที ถ้ารู้ว่าเราเนี่ยออกไปแล้วเสียเปรียบแน่นอน เรื่องมุมก็สำคัญครับ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ เราอยู่ข้างล่าง เราจะเสียเปรียบเขาครับผม คือเขาโผล่มาแค่หัวเนี่ย แต่แต่เราโผล่ไปทั้งตัวไง เขายิงได้มากกว่า ไม่ว่าจะยิงส่วนไหนของเราก็โดน damage ได้ครับผม แนะนำคือก่อนก่อนออกไปหรือว่าเล่นโหมดวางระเบิดเนี่ย เช็คให้ดีๆก่อนฮะ อย่าเพิ่งรีบออกไปครับผม อันนี้ก็ <laughs> เกิดมาตัวใสผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน เอ่อ ส่วนปืน เอ เค เทคนิคคล้ายๆกันครับ แต่ว่า เอ เค เนี่ย ผมจะแนะนำให้กดไอ้นี่มากกว่า กดแค่สองนัด เป็นไปได้ให้กดนัดเดียวครับ ถ้าอยู่ไกลๆ เพราะว่า first shot มันจะแบบแม่นมาก กดนัดเดียวก็ได้ฮะ ปั้ง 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 หรือแบบ tap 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 อย่างเงี้ยฮะ ทีละนัดนะครับ อย่าไปกดทีละสองนัด แล้วก็เอาเป้าเล็งที่หัวฮะ แล้วกด tap ทีละนัด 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 รับรองฮะ โดนหัวแน่นอน อยู่ไกลแค่ไหนก็โดนฮะ ถ้าเล็งถูกนะ ส่วน เอ เค โอ้โห ถ้า เอ เค เล่น burst แบบแม่นๆนะ แรงแรงแรงมาก การ burst ของ เอ เค ก็ไม่ต่างกับ เอ็ม สี่ เก็บเสียงเท่าไหร่ครับ ยิงแล้วกดซ้ายลง เอ้ย ไม่ใช่ กดเมาส์ลง ยิงกดเมาส์ลง ก็กะประมาณ สี่ถึงห้า นัดเหมือนเดิม สี่ นัด โดนตัวก็ตายแล้วครับ สำหรับปืน เอ เค ที่จะยิงนะฮะ ส่วน เอ็ม สี่ เนี่ย มันจะเบากว่าหน่อย แต่ถือ ถือแบบ ก็ ก็แรงในพอตัวนะฮะ แต่แบบเบากว่า เอ เค นัดหนึ่งมั้งฮะ เอ เค สี่ เอ็ม สี่ ห้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าพูดอะไรผิดก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นการยิงเบื้องต้นเฉยๆ ผมก็ไม่ใช่ pro player แต่ว่าน้องๆเขา request มาก็ นี่ฮะทำให้ บอกเทคนิคอะไรต่างๆที่ที่ผมรู้นะ แต่แต่คนอื่นอาจจะรู้มากกว่านี้ก็ได้ ส่วน เอ เค เนี่ย เวลาเราสเปรย์หรือเราจะ burst เนี่ย ถ้าอยู่ใกล้จริงๆอ่ะ burst ไปเลยครับ ระยะกลางก็ burst ได้ฮะ เอ้ย สเปรย์ได้ครับ เนี่ยแบบนี้ฮะ สเปรย์ไปเลยครับ ถ้าเป็น เอ เค นะ เอ็ม สี่ ก็ได้ครับ แต่ถ้า เอ เค เนี่ยจะตาย ตายไวมาก เพราะว่ากระสุนมันแรงกว่า เนี่ยเนี่ยฮะ พยายามโยกซ้ายโยกขวาให้เขายิงเราไม่โดน มันจะได้เปรียบพอสมควรนะฮะ เพราะว่าเราก็มีที่กำบัง พยายามใช้ cover ให้เป็นประโยชน์ครับผม แต่แบบนี้ แบบนี้ไม่แนะนำนะฮะ <laughs> แบบนี้คือพลาดครับ ปืนมันจะส่ายเห็นไหมฮะ เพราะว่าเราเราคุมปืนไม่ดีเอง ส่วน เรื่องตำแหน่งการยืนอย่าดักที่เดิมบ่อยๆครับ ถ้าเล่นโหมดวางระเบิด ถ้ายิงตัวหนึ่งได้ปุ๊บเปลี่ยน position เลยครับ ไม่งั้นตัวที่ซ้อนข้างหลังเนี่ย มันออกมายิงเราตายครับ เพราะว่าเพื่อนเราเพื่อนเพื่อนเขาอะดิ เออเพื่อนเพื่อนฝั่งศัตรูเนี่ยมันจะ call ครับว่าเอ้ยเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่หลังกล่องนี้อะไรเงี้ยฮะ เป็นเป็นการที่แบบหนึ่งแลกต่อหนึ่งฮะ พยายามทำตัวแบบว่า ชีวิตหนึ่งฆ่าได้สองคนครับ พยายามทำให้ได้ฮะ เออผมก็พยายามจะทำเหมือนกันฮะ <laughs> แนะนำน้องๆเขาหรือแนะนำคนอื่นเพื่อนๆ ก็มันจะเป็นการดีครับ ยิงแล้ว reposition เปลี่ยนไปที่อื่น ส่วน การยิง เอ็ม โฟร์ เอ โฟร์ ฮะ ที่ไม่ใช่ปืนเนี่ยครับ เป็น สามสิบ นัด damage พอๆกันเลยครับ โดนหัวนัดหนึ่งไม่ตาย ต้องยิงทั้งหมด สอง นัดครับ ปืน ปืนจะลั่นเร็วกว่า อัตราการเคลื่อนที่น่าจะไวกว่า เอ เค นะฮะ ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ แต่ผมคิดว่า ผมว่าใช้ใช้อันนี้น่าจะแม่นกว่า เพราะว่าผมเคยเล่น เอ็ม โฟร์ เอ โฟร์ มาก่อน แบบไม่เก็บเสียงนะฮะ สามสิบ นัด แต่พอมาใช้อันนี้ปุ๊บ เอ้ย มันแม่นกว่าว่ะ อะไรเงี้ยฮะ นี่ฮะ เรื่องการยิงปืนพกของฝั่งตำรวจก็เหมือนกันครับ บางคนแบบผมเห็นยิงแบบกดรัวๆเลยครับ กดแบบไม่ยั้งเลย เวลายิงปืนพกเนี่ย ให้เรากดแท็บฮะ ทีละนัด ทีละนัด กดแท็บนัดหนึ่งโยกครั้งหนึ่ง แท็บนัดหนึ่งโยกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการหลบกระสุนของฝั่งตรงข้ามด้วยครับ ถ้ากดนัดหนึ่งเนี่ย มันนึกถึงเลเซอร์ครับ มันจะตรงอย่างนั้นเลย กดนัดหนึ่งโยกครั้งหนึ่ง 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 ก๊อกก็ใช้วิธีนี้ได้ครับ แต่ว่าก๊อกจะได้เปรียบกว่า พี สองพัน ของฝั่งตำรวจยังไง คือก๊อกเนี่ย เวลาก๊อกกด รัวๆเนี่ย หรือกดแบบสเปรย์เนี่ย กระสุนมันจะแบบเกาะกลุ่มกว่า พี สองพัน ครับผม ซึ่ง พี สองพัน ไม่มีความสามารถนี้ครับ ง่ายๆคือฝั่งตำรวจ เรื่องปืนพกเนี่ยจะเสียเปรียบกว่าโจรหน่อย ช่วงแรกๆนะ แล้วก็ใครที่ชอบเล่น Deathmatch เนี่ย พยายามใช้ map บนซ้ายเนี่ยให้เป็นประโยชน์ครับ มันจะบอกตำแหน่งศัตรูเราหมดเลย เนี่ยอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ฮะ ผมเห็นว่ามีสองตัวอยู่ข้างล่าง แล้วแบบระยะใกล้ๆเมื่อกี้ ให้เรากดค้างไว้ฮะ กดค้างไว้แล้วโยก กดเดินไปเลยฮะ ยิงแบบเดินไปเลย ถ้าระยะระยะใกล้ขนาดนั้นนะครับ อย่าไปกดนั่งยิงนะครับ เป็นเป้านิ่งให้เขายิงหัว กดยิงเดินไปเลยครับ โดนหัวไม่รู้ ยิงไว้ก่อนฮะ ไม่จำเป็นต้องโดนหัวทุกครั้งก็ได้ครับ ทำไงก็ได้ให้ศัตรูมันนอนหน้าเราอะฮะ เออ ส่วนระยะไกลก็กด tab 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 เนี่ยฮะ tab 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 ไปเรื่อยๆ แต่นี้อันนี้เรื่อยๆไม่ได้ฮะ ยิงไม่โดนฮะ <laughs> โอเคครับ ก็น่าจะมีเท่านี้นะฮะ ที่ผม ที่ผมรู้นะ คนอื่น คลิปอื่น หรือว่า player อื่นอาจจะรู้มากกว่านี้ก็ได้ ก็สวัสดีครับผม เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ ลองไปฝึกเล่นดูนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
On top of the world, on top of it all, trying to feel invincible. Yeah, yeah. I'm dying on top of the world.